พระพิฆเนศเป็น Universal of God พระองค์เป็นเทพเจ้าของความสำเร็จ
มันคืองานศิลปะที่ดีมากๆชิ้นหนึ่ง ในกระบวนทั้งการคิดการทำความพยายามที่ทุกอย่างที่ศิลปะต้องการ
องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านมีสตาวุธเนี่ยมันมีมาก แต่เราจะเอามาถือทั้งหมดพร้อมกันไม่ได้ แล้วแต่ละคนเนี่ยใช้สตาวุธเนี่ยไม่เหมือนกัน เขาก็จะเอาดวงดาวและชะตาชีวิตเราที่เกิดเนี่ยผูกกับสตาวุธด้วยตัวคุณเองสามารถลิขิตชีวิตคุณโดยมีเทรนเนอร์
ครั้งแรกที่เพิ่งเคยเห็นพระคเนศที่มีการเปลี่ยนอาวุธในมือได้ เท่ากับเราสามารถเปลี่ยนความหมายของพระองค์ในแต่ละวันได้ด้วย เราสามารถลิขิตชีวิตเราได้เพิ่มขึ้น เราสามารถสักการะบูชาพระผู้เป็นเจ้าของเราได้ดียิ่งขึ้น
เพื่อจะจรรโลงใจของคนที่จะกระทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ส่งความมุ่งมา่ปรารถนาในแรงศรัทธาของแต่ละตัวแต่ละบุคคล